เงียบคู่ไปเลยจ้า <laughs> นะเงียบคู่ไปเลยจ้าเงียบทั้งโลตัสเงียบทั้งบิ๊กซีไปเลยจ้า โอ้โหหัวเราะให้ความเงียบนะ <laughs> หัวเราะให้ไอ้พรรคเพื่อไทยที่บอกว่า อะไรนะเลือกเศรษฐาเป็นเศรษฐีนะเลือกให้ หัวเราะให้อุ้งยิงหน่อยที่มันบอกว่า อ่าเลือกเพื่อไทยอยู่ดีกินดี นะ <laughs> นะครับมาถึงคิวนะโลตัสบิ๊กซีแล้วครับตอนนี้ทั้งสองห้างเลยครับ เขาไปโพสต์คลิปใน TikTok บอกโอ้โหคนเงียบจังเลยคือไม่ได้ อาจจะไม่ใช่เจ้าของบิ๊กซีหรือโลตัสนะอาจจะอาจเป็นแบบคนเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นแม่ค้าในโลตัสเนี่ยเขาโพสต์นะครับ เออก็ถ่ายไปก็เห็นแต่คนขายไม่เห็นคนซื้อเห็นแต่ร้านค้า นะครับอืมนะโลตัสบิ๊กซี โอ้โห ถามว่าเงียบไหมเงียบจริงๆครับ นะฮะโลตัสกับบิ๊กซีเนี่ยนะปกติโลตัสโลตัสเนี่ย คือช่วงที่แบบ ก่อนหน้านี้มันยังพอมีคนนะแต่พอมาตอนนี้นะโอ้โห นะครับเรียกว่าจะแทบแทบจะโลตัสทุกที่เลยใครไปโลตัส อยู่ใกล้บ้านมั้งครับ นะพิมพ์มาหน่อยครับพิมพ์มาหน่อยว่า คนเยอะไหมคนน้อยไหมอ่าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะคนเยอะ หรือบางเสาร์อาทิตย์ หรือวันธรรมดาคนอาจจะไม่เยอะอะไรเงี้ย นะ โอ้โหห้างนี้แทบเรียกว่าแทบจะอยู่ไม่ได้แล้วครับตอนเนี้ย นะฮะเดือดร้อนกันไปทั่วหน้าแล้ว เออนี่ขนาดห้างใหญ่นะครับ แล้วคิดดูร้านค้าเล็กๆมันจะอยู่ได้ไหมล่ะ เออ นะฮะแล้วร้านค้าที่แบบอยู่ในห้างเนี่ยโอ้โหยิ่งหนักเลย พวกร้านเสื้อผ้าร้าน ร้านรองเท้าเด็กร้านเสื้อผ้าเด็ก นะฮะ โอ้โหยิ่งหนักเลย นะยิ่งไปกันใหญ่เลย นะครับโอ้ย นะเดี๋ยวแอดมินไปโลตัสไปบิ๊กซีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู นะครับว่ามันเงียบจริงไหม นะ เออ ไอโลตัสแถวบ้านนี่โลตัสคลองหลวงนี่ก็ มันก็ดูเงียบๆอยู่เหมือนกันนะ คือมันก็เงียบมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็เงียบมาเรื่อยๆเงียบมาเรื่อยๆจนเงียบมาถึงตอนเนี้ย คือมันเงียบจนเงียบจนเงียบจนเงียบอะนะครับเออ จะบอกว่าเอ้ยก่อนหน้านี้มันไม่เงียบมันก็เงียบ แต่หลังจากเลือกตั้งมันก็เงียบลงไปอีกอ่ะ คือมันเงียบซ้อนเงียบอ่ะ นะครับมันโอ้เป็นกราฟแบบดิ่งลงอย่างเงี้ย นะ ยอดขายมันก็ดิ่งลงดิ่งลงเรื่อยๆเออไอ้โลตัสมันก็ยังพอขายได้อยู่หรอกไอ้ของในโลตัสอ่ะ นะแต่ร้านค้าข้างนอกเนี่ยโอ้โห เงียบเป็นป่าช้าเลยครับอืม นะ ถ้าแม้ถ้าถ้าโลตัสบิ๊กซีเงียบก็ไม่มีที่ไหน ที่มันจะไม่เงียบแล้วล่ะครับ เออ ข่าวแบบนี้มันต้องนำเสนอกันนะ โอ้ นะครับไม่ใช่เป็นนำเสนอข่าวอะไรรถบรรทุก ตกถนน <laughs> นะสื่อก็ไปแห่นำเสนออยู่ตรงนั้นนะ นี่มาดูปากท้องพี่น้องประชาชนเนี่ยครับนะ มันแย่จะไปหมดแล้วไอ้รถบรรทุกมีสวยมีดาวอะไรก็ นะเดี๋ยวตำรวจก็จัดการเองแหละนะ เออ นะเนี่ยปากท้องพี่น้องประชาชนประชาชนเนี่ย นะครับช่วยมานำเสนอช่วยมาอะไรกันหน่อย นะ โอ้โห เงียบบรมอารมณ์เงียบเลยครับ นะฮะ เออ โลตัสบิ๊กซีโอ้โห เห็นภาพแล้วก็แบบ น่าสงสาร ล่าสุดแอดมินไปโลตัสมาปิดไปอีกร้านหนึ่งแล้วนะร้านนี้ค่อยๆทยอยปิดนะ เออ โอ้ย ร้านเคฟร้านอะไรก็ปิดไปแล้ว นะเจ๊งไปแล้วนะ เออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ